การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา โดยเป้าหมายสำคัญที่กระทรวงศึกษาธิการมุ่งหวัง คือให้ทุกสถานศึกษาทั่วประเทศมีธรรมนูญสุขภาพของตนเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง จุดเน้นด้านสุขภาพองค์รวมภายใต้นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นกรอบทิศทางการขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพของกระทรวงศึกษาธิการ ให้บรรลุเป้าหมายอย่างครอบคลุมทุกมิติ สอง ด้านหลัก ได้แก่ หนึ่ง บูรณาการร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สอง การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี สำหรับในระดับพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบแปด และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาโดยผ่านกลไกความร่วมมือ ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือกสจ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ ในการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในการประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติเห็นชอบร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมแสงเทียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขตหนึ่ง ได้วางแผนการดำเนินงาน และให้ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้หน่วยงานภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างดียิ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีประกาศการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบทิศทางในการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายอย่างครอบคลุมในทุกมิติ และส่งเสริมให้หน่วยงานการศึกษาและสถานศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ทุกแห่ง จัดทำธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาระบบสุขภาพสถานศึกษาให้การพัฒนาสุขภาวะที่ดี ผู้เรียนมีความรู้ทักษะและมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลประเด็นปัญหาด้านสุขภาพของสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่มีความสำคัญ หรือมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข มีสถานศึกษาตอบแบบสำรวจจำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า แห่ง ผลการสำรวจพบว่าส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับการป้องกันโรคในสถานศึกษา รองลงมาคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี และการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย และยังมีปัญหาอีกหลายอย่างที่สถานศึกษายังมีปัญหาอยู่ และได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม The Sun โรงแรม โฟร์ ทู ซี เดอะ ชิคโฮเทล อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มาและแนวคิดสำคัญของสุขภาพ และระบบสุขภาพ ขั้นตอนและกระบวนการจัดทำธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา รวมทั้งฝึกปฏิบัติการจัดทำธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา ตามประเด็นปัญหา สี่ ประเด็นได้แก่ หนึ่ง การป้องกันโรคในสถานศึกษา สอง สุขภาพจิต สาม บุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด และ สี่ การส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา วิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สช.ศูนย์สุขภาพจิตที่ สาม ศูนย์อนามัยที่ สาม นครสวรรค์ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สาม นครสวรรค์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ โดยมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน และผู้เกี่ยวข้องได้แก่ วิทยากรจำนวน สิบเจ็ด คน เจ้าหน้าที่ แปด คน ผู้มีเกียรติในพิธีเปิดจำนวน สิบหก คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาในจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาในทุกมิติทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพทางปัญญา และสุขภาพทางสังคม และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี อันไปสู่เป้าหมาย เรียนดี มีความสุข มีคุณภาพชีวิตดี และขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ